สวัสดีค่ะ มาพบกับแต้มเหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ นี่นะจะมาชวนทำปลานึ่งมะนาวค่ะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปต่อเนื่องที่ว่าคลิปก่อนเนี่ยแต้มทำเป็นคลิปเมียงมูนะคะ คลิปเมียงมูเนี่ยแต้มจะมีการทำน้ำจิ้มสามรสนะซึ่งน้ำจิ้มสามรสที่แต้มทำวันนั้นนะมันก็จะเยอะใช่ไหมแต้มก็เลยเพื่อไว้ว่าเนี่ยวันเนี้ยแต้มก็จะทำเป็นเมนูนี้อีกหนึ่งเมนูค่ะ เป็นเมนูปลานึ่งนี่แหละทานด้วยเลยปลานึ่งเนี่ยวันนี้แต้มใช้เป็นปลากระพงค่ะซื้อปลากระพงที่ทีนี้เขาจะขายไปเป็นตัวเลยนะ ตัวหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเนี่ยนะ มันจะใส่ประมาณนี้ พอดีทานหนึ่งมือนี่แหละค่ะแต้มก็จะเอาปลากระพงมาล้างทำความสะอาดล้างปลากระพงกับซ่านซ่อมนะคะ บอกเลยว่ามันจะมดเหมือกแล้วก็มดคาวด้วยค่ะซึ่งวันนี้แต้มจะใช้เป็นกะหล่ำปลีนะสำหรับแบบรองก้นปลานึ่งเรานะ กะหล่ำปลีเนี่ยแต้มหั่นแล้วก็เอาไปแช่น้ำล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วนะซึ่งแต้มก็จะมารองเป็นซึ่งในซึ่งนึ่งของเราเลยค่ะใช้กะหล่ำปลีแต่ว่าใครจะใช้เป็นผักอื่นก็ได้นะหรือว่าบางคนเขาจะมีซึ่งที่ใหญ่ว่านี่ก็อาจจะใช้เป็นถาดรองก็ได้ค่ะแต่พอดีแต้มอยากกินผักด้วยแต้มก็เลยรองปลานึ่งผักนึ่งไปเลยนะ ซึ่งไอเนี่ยใครจะหยัดทองปลาหรือว่าไม่หยัดลงไปก็ได้นะแต่ว่าแต่มีมัน ใส่ไว้สักน้อยนึงนะเผื่อให้มันหอมๆนะก็มีแบบใส่ข่าใส่ไคร้ไปเท่านั้นเองค่ะ หยัดปลาเรียบร้อยแล้วแต้มก็จะเอาปลามาใส่ในซึ่งนึ่งเลยนะ นึ่งปลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างนั้นนะถ้าว่าคนที่ยังไม่มีน้ำจิ้มเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มเนี่ยใช้พริก ดีปรีแล้วก็ใช้กระเทียมแค่นั้นเองค่ะเอาไปปั่นวันนี้แต้มก็จะใช้เป็นเครื่องปั่นบดหยาบนะ เนี่ยปั่นแค่สองอย่างนี้แล้วแต้มก็จะมาใช้วิธีการปรุงข้างนอกค่ะคือสูตรที่ทำให้เป็นทำน้ำจิ้มแบบทั่วไปนะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสามรสทั่วไปเลยค่ะ ชิมรสปกติของเราเลยชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยวชอบเค็มเติมเค็มนะแต่เราใช้เป็นปลานึ่งมะนาวมันก็จะออกรสชาติติดเปรี้ยวไปหน่อยอันนี้ก็ต้องเป็นรสชาติที่เราชอบเนาะทำแบบง่ายๆค่ะแบบบ้านๆง่ายๆนี่แหละใครไม่มีเครื่องปั้นก็เราก็ทิ่มเอาก็ได้ค่ะหรือว่าโคลกเอาก็ได้นะเอาที่ถนัด ซึ่งวันนี้แต้มจะหั่นกระเทียมนะไม่ได้ทำคลิปตอนหั่นเลยค่ะกลายเป็นกระเทียมแบบแผ่นใส่ไปสักน้อยหนึ่งเพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินนะ นึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยพอดีเนี่ยแต้มก็จะเอาน้ำจิ้มที่เราทำเนี่ยนะมาราดเลยค่ะ แต่มาจะเอาปลาออกจากซึ่งก่อนมาใส่จานนะแล้วถึงแต้มถึงจะราดน้ำจิ้มไปค่ะแต่เมื่อว่าใครอยากได้ให้กลิ่นมะนาวมันมีความหอมขึ้นมาหน่อยนึงราดในซึ่งเลยก็ได้ค่ะราดเสร็จนึ่งต่อประมาณสักสองถึงสามนาทีนะแต่นั่นก็จะหมายถึงว่าเรารองถาด ปลาในตอนนึ่งแล้วนะถ้ามีน้ำอยู่ในถาดเราก็เทน้ำออกแล้วเราถึงจะราดน้ำจิ้มของเราลงไปนะมันจะได้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นค่ะ ใครนึกเมนูไม่ออกลองทำเมนูนี้ดูนะคะอร่อยเลยจ้า